สวัสดีครับ พบกับ Industrial Pro อีกครั้งหัวข้อนี้จะมาคุยกันเรื่อง ทำให้แค่เห็นว่าทำได้ไม่คุ้มเสียนะครับ สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามาที่บริษัทนะครับ แล้วก็บังเอิญผมเป็นคนรับสายนั้นก็เขาเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ เขาแจ้งว่าเขามีปัญหากับชาวบ้านที่อยู่รอบโรงงานจาก เสียงของ Cooling Tower นะครับ ไปรบกวนชาวบ้านแล้วก็ถูก ร้องเรียน ทีนี้คุยไปคุยมาเนี่ย เขาก็บอกว่าขอ อะไรก็ได้นะครับ ที่เอาไปบังกั้นปิดแล้วชาวบ้านรู้สึกว่าโรงงานได้ทำอะไรไปแล้วนะครับ ผมซักไปซักมาเนี่ยก็ได้ความว่าเขาต้องการอะไรที่มันถูกๆราคาไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาไปเพื่อติดตั้งแล้วบอกชาวบ้านว่าเนี่ยเขาได้ปรับปรุงแล้วนะครับ แม้ว่า ผมจะพยายามอธิบายนะครับว่าแนวทางการลดเสียงเนี่ยมันจะต้องทราบค่าระดับการรบกวนก่อน แล้วก็ทราบความถี่ใช่ไหมครับ เราถึงจะมา เลือกทรีทเมนต์แล้วก็คำนวณระดับค่าการรบกวนที่ลดลงนะครับ เขาก็ยืนยันที่จะเอาแบบที่เขาต้องการ ก็เลยต้องแนะนำให้เขาลอง ปรึกษาที่อื่นดูนะครับ เพราะว่าที่ NTI เนี่ย เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาก็จริง แล้วก็แม้ว่าเราจะมีงานบริการรวมไปถึงสินค้าที่สามารถแก้ปัญหาเสียงรบกวนได้ แต่ว่าเราก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ บริษัทเองเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นนิติบุคคลผู้ให้บริการตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงานเกี่ยวกับระดับเสียง ส่วนบุคลากรของบริษัทเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ควบคุมเสียงและความสั่นสะเทือน กับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ด้านวิทยาศาสตร์และการควบคุมมลพิษนะครับ เพราะฉะนั้น การให้คำแนะนำไม่ว่าจะฟรีหรือมีค่าใช้จ่าย ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของ หลักวิศวกรรม แล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าการแก้ปัญหาเสียงแบบลูบหน้าปะจมูกทำไมถึงได้ไม่คุ้มเสีย ข้อที่ 1 ไม่จบ นะครับ เหมือนเราซ่อนปัญหาไว้ใต้พรม สุดท้ายแล้วตัวเราเองนะครับ ก็ต้องมาจัดการให้มันถูกต้องอยู่ดี ข้อที่ 2 เสียเงินโดย ไม่ได้ประโยชน์อะไร สุดท้ายก็ต้องทำใหม่ให้ถูกต้องใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างอันหนึ่ง มีลูกค้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เขามีปัญหาเสียงจาก Cooling Tower เหมือนกัน เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ คนละเจ้ากับเจ้านี้ ก็ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำกันเองก็คือใช้ แผ่นเหล็กที่เป็นพื้นนั่งร้านนะครับ มากั้นระหว่างตัว Cooling Tower กับชาวบ้านนะครับก็เสียค่าเช่านั่งร้านไป เดือนละเกือบแสนบาทหลายเดือนเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่อาคาร Cooling Tower เนี่ยมันยาวมากแล้วก็เขากั้นสูงประมาณ2เมตรนะครับเช่าทั้งแผ่นพื้นแล้วก็ตัวไปเหล็กนะครับมาค้ำยันผมก็ถามว่า แล้วเสียงที่ชาวบ้านลงไหมก็บอกลงประมาณ1เดซิเบล A นะครับก็ถือว่าล้มเหลวเหมือนกันนะครับแต่เคสนั้นเนี่ยพอบริษัทเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยเขาก็ทำตามเรื่องก็จบแล้วนะครับข้อที่3เสียเวลากันทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายโรงงาน ฝ่ายหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ฝ่ายชาวบ้านหรือตัวแทนชาวบ้านเองนะครับข้อที่4อาจทำให้ เรื่องบานปลายได้เช่น โรงงานถูกสั่งปิดปรับปรุงหรือว่าโดนสั่งหยุดให้แก้ไขมลพิษทางเสียงอันนี้ผมมีประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะครับเป็นโรงน้ำแข็งที่ต่างจังหวัด ตอนที่ได้รับจดหมาย2ฉบับ แรกขอให้ปรับปรุงจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับทางเฒ่าแก่โรงน้ำแข็งเนี่ยเขาก็ พยายามแก้ไขเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับว่าเฒ่าแก่ดำเนินการอย่างไรบ้างเนี่ยเขาเห็นว่ามันไม่ใช่นะครับทิศทางที่ทำเนี่ยมันจะ เหมือนการซื้อเวลามากกว่าไม่ได้ช่วยให้การแก้ปัญหาเนี่ยได้ผลนะครับเขาก็เลยออกหนังสือสั่งปิดปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ว่าวิธีการทำแบบลูบหน้าปะจมูกหรือทำแค่เห็นว่าทำเนี่ย ยังไงได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนครับถ้าเรายังไม่พร้อมในเรื่องของบัตเจ็ตหรืองบประมาณที่จะทำผมก็แนะนำว่าให้หาข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับพอมีข้อมูลที่ ถูกต้องครบถ้วนเราค่อยลงมือทำยังไม่สายนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ